ครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ หลังจากเสร็จภารกิจก็มานั่งตกปลาครับวันนี้ ก็ดูว่าจะมีปลากินเบ็ดไหม อืม หาหากับข้าวก่อนวันนี้ หลังจากงดไปนานนะ
สองหลังเลยนะ เกียร์แต่คู่เลย
โอ้ยนั่นป่าวะ
โชว์ทั้งตัวดิ
ยังไงบ้าง กินบ้าง
กินนี่เนี่ย งวกงวก
แต่ทำไมมันไม่ค่อยดึง
เหยื่อไม่เหนียวเท่าไหร่
เอ้ยเอ้ยโอ้โห เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอาเร็วอยู่นะเอาเร็วอยู่นะ
พัน โชว์ก่อน
โอ้โหโอ้โห เอา นี
ขวางไม่ถึง
่ครับ
ทีเลยเออเอาจะโชว์โชว์โชว์ ได้แล้วครับ
ครับคุณผู้ชม แม่ วันนี้หลังเสร็จภารกิจก็ นั่งตีเบ็ดมาแล้วครับตัวหนึ่งก็น่าจะประมาณโลหนึ่งได้อยู่ นี่ครับปลานิล จากบ่อธรรมชาติครับอันนี้ นี่ บ่อธรรมชาติล้วนๆเลยเนี่ย โอ้โหตัวใหญ่บ่อนี้ไม่ต้องกลัว อ่าพี่ปลายปลดดิ มาแล้วกูอาหารเย็นมื้อนี้
เอาวาง
ครับคุณผู้ชม อ่าถือถือโชว์หน่อยดิ นี่ครับก็ประมาณ น่าจะโลนึงได้อยู่เพราะปลาบ่อนี้บ่อธรรมชาติ โอเค ใส่ใส่ถังไหน
เหลือนี่นะวะ หวังน้อยนี่วะ
ถังน้อยไม่อยู่ถังน้อยไม่อยู่ ครับ นี่แหละครับ สถานที่นั่งพักผ่อนหลังเสร็จภารกิจก็ วันไหนไม่เหนื่อยมากก็นั่งตกปลาครับ อยู่อย่างทองครับ อืม ไหนดูดิ โอ้โห นี่ เอาแล้วเดี๋ยวถือขึ้นมาข้างบนไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหล่น โอ้โห กว่าจะมีเวลาตก นี่ครับคุณผู้ชม ได้ขึ้นมาแล้วหนึ่งตัวปลานิลน่าจะประมาณโลนึงได้อยู่ โอเคครับคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามนะครับผม อยู่อย่างทองจ้า